ละครใกล้ on air แบบนี้สองหนุ่มสาวฮอตเวอร์ตั้งแต่ละครสามีตีตรายังไม่ลงจอพระเอกโป๊ปธนวัฒน์และสาวจุ๋ย วรัทยา ก็มาเป็นพิธีกรสีสันบันเทิง on air คืนพรุ่งนี้ตามธรรมเนียมค่ะ โดยทั้งคู่ได้สร้างบรรยากาศเฮฮาให้ห้องส่งครื้นเครงหลุดบ้าง รั่วบ้างผิดแนวดราม่าจัดจ้านของละครที่เล่นโดยสิ้นเชิง ซึ่งงานนี้ต้องยกนิ้วให้สาวจุ๋ยเพราะถึงแม้จะมาสีสันบันเทิงครั้งแรก แต่การถ่ายทำไหลลื่น ถ้าไม่นับที่ถูกหนุ่มโป๊ปแกล้งให้มองผิดกล้อง เห็นเป็นน้องใหม่รีบรับน้องเลยนะคะ หนุ่มโป๊ป
คุณพิสุทธิ์ต้องเป็นสามีของสายน้ำผึ้ง คุณ
กล้องนู้นจ้ะ
ต้องเป็น
พิธีกรจำเป็นรายการสีสันบันเทิง แต่ก็ตื่นเต้นกันเล็กน้อยนะ อันนี้เขาไม่ได้แกล้งแต่เขาเชื่อว่าจุ๋ยมองกล้องผิดจริงๆนะซึ่งจุ๋ยว่าจุ๋ยมองถูกแล้ว
เราไม่สอนด้วยนะ นี่กล้องนี้นี่
เอ้ยมั่นใจนะมั่นใจสุดๆฮาแตกเลยค่ะ
มั่นใจมาก แล้ว ทุกคนบอกว่าถูกแล้วโป๊ป
ยังไงก็ฝากผลงานพิธีกรขั้นเทพในรายการสีสันบันเทิงของเราสองคนนะคะ มันเป็นพิธีกรกึ่งเล่นละครกึ่งเล่นตลกนะคะ
ใช่ใช่ก็สดๆกันไปขำๆ